สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพามาดูธาตุน้ำสาย full sup หรือว่าน้ำฮีลในเกม TS Mobile นะครับ สายนี้อธิบายคร่าวๆก็คือมันจะเป็นเหมือนอาชีพพระในเกมอื่นๆครับ สกิลเด่นๆของมันก็จะมี heal หมู่ เติม SP หมู่ ชุบชีวิต แล้วก็แก้สถานะผิดปกติครับ โดยจริงๆแล้วน้ำซับเนี่ยยังแบ่งออกเป็นอีก 2 สายย่อยนะครับ ก็คือจะเป็นน้ำซับแบบเน้นลงหอ ผ่านด่านแล้วก็ทำ quest กับอีกแบบหนึ่งที่เน้น PVP เป็นหลัก ซึ่งทั้ง2สายเนี่ยจริงๆแนวทางการเล่นไม่ต่างกันมากครับ จะมาต่างกันจริงๆก็คือตอนอัพ status อย่างเดียว เดี๋ยวนี้ไว้อธิบายตรงหัวข้อการอัพ status นะครับ ส่วนข้อดีของน้ำซับก็คือมันจะเป็นที่ต้องการมาก เพราะว่ายังไงทุกปาร์ตี้ต้องมีน้ำซับ1ตัวอยู่แล้วครับ แล้วก็อย่างตอน PVP เนี่ยก็คือทั้งเก่งแล้วก็มีประโยชน์ด้วย แต่ว่ามันก็คือจะต้องมีเพื่อนช่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนมากก็คือจะโดนลุมสารพัดสกิล stun ใส่ก่อนเลย ส่วนข้อเสียของสายนี้นะครับก็คือจะเก็บเลเวลค่อนข้างยาก เพราะว่าตัวเราก็มี damage ที่ต่ำ วิธีแก้ก็คืออย่างบางคนเนี่ยเขาจะบอทด้วยกัน2จอครับ แบบเป็นตี้ธนูไฟหรือว่ารถยิงหินเงี้ยครับ ก็คือจะเพิ่ม damage จากอีกตัวหนึ่งช่วยเก็บเลเวล หรือไม่ถ้าเกิดจะเล่นโซโล่แบบที่เจเล่นอยู่นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องอดทนนิดนึง ก็คือเราจะเก็บมอนที่เลเวลไม่ค่อยสูงมาก EXP มันก็จะได้ช้าลงครับ แต่ว่าก็ยังพอไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาทำพวกแบบ quest ดองเงี้ยครับ ต่อให้เป็น quest level ต่ำๆที่เราเก็บไว้นานแล้ว เราก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเรามันก็ skill ไม่แรงด้วย แล้วก็ไม่ได้โดนหลายเป้าด้วย โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวขอหมายเหตุนิดนึงนะครับ ว่าแนวทางการเล่นตัวนี้จะเป็นแบบก่อนจุตินะครับ เพราะว่ากว่าจุติจะเข้าเนี่ยทีมงานเขาบอกไว้ว่าหลังเกมเปิดประมาณ 3 เดือนครับ ยังไงเดี๋ยวไว้ใกล้ๆจะมาอัปเดตให้อีกทีละกัน แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับ อาจจะยังไม่ทราบว่าแบบเราควรเล่นท่าไหนดี สายไหนดี แล้วก็แต่ละท่าต่างกันยังไง เจมีทำคลิปที่เป็นแบบภาพรวมของทุกธาตุไว้ให้แล้วครับ ยังไงลองดูตัวนั้นเพิ่มเติมก็ได้เผื่อจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง status กันต่อดีกว่าครับสำหรับในส่วนของ status น้ำฮีลนะครับก็คือจะแบ่งเป็นประมาณ2สายตามที่ได้บอกไป เป็นแบบแรกที่เน้น PVP กับอีกแบบหนึ่งที่เน้นพวกทำ quest ผ่านด่านลงหอ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากแบบ PVP ก่อนละกัน สาย PVP นะครับหลักๆจะเน้นอัพเลือดกับอัพ Defense ครับให้ตัวละครของเราตายยากๆเวลาที่เราไปประลอง โดย HP กับ Defense เนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงครับ ถ้าพูดโดยภาพรวมอัพ HP จะทำให้ตัวละครของเราถึกกว่าอัพ Defense แต่ว่า Defense เนี่ยมันก็จะมีผลดีเวลาสู้เกมยาวครับ สมมติว่าเรา heal ตัวเองหรือว่ากินยาเพิ่มเลือดเนี่ยครับได้เลือดมา 200 เลือด 200 เท่ากันของคนที่ Defense เยอะก็ต้องมีความถึกมากกว่าคนที่ Defense น้อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าอย่างเราไม่ได้เป็นสายเปย์บัตร VIP เนี่ย การอัพ Defense ก็จะช่วยให้เราประหยัดยาเวลาบอทได้มากขึ้นด้วยครับ อันนี้เราก็ลองกะๆเองก็ได้ครับว่าอัพประมาณไหนถึงจะดีสำหรับเรา อย่างของ J Up เนี่ยจะอัพเลือดประมาณ 100 แล้วก็ Defense 60 อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เราต้องเผื่อ point ไว้อัพ SP Max ด้วยนิดนึงนะครับ เผื่อเอาไว้ใช้ในเกมยาวๆเราจะได้ไม่ต้องมาเติม SP บ่อยๆ แล้วก็ถัดมาค่า INT อันนี้จะอัพหรือว่าไม่อัพก็ได้ ถ้าเกิดอัพมันก็จะทำให้เรา heal แรงขึ้นแล้วก็เติม SP หมู่ได้แรงขึ้น แล้วก็สุดท้ายนะครับต้องอัพค่า AG ไว้นิดนึงให้พอ combo เก็บเลเวลได้ อันนี้อัพเยอะอัพน้อยก็แล้วแต่ขุนพลที่เราใช้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่เล่นเวอร์ชัน PC มานะครับอาจจะบอกว่าใส่ลูกตุ้มถ่วงก็ได้ แต่ว่าลูกตุ้มถ่วงในเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันขายเป็นเงินจริงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราซื้อมาเติมเรื่อยๆไม่ไหวอยู่แล้ว ถัดมานะครับเป็นของสายที่แบบเน้นทำ quest เน้นผ่านด่านเน้นลงหอ จริงๆอันนี้จะอัพเหมือนสาย PVP เลยครับ แต่ว่าเราจะลดพวกค่าเพิ่มความถึกซึ่งในที่นี้ก็คือ HP กับ Defense ลงมา เสร็จแล้วก็อัพค่า INT เพิ่มเข้าไปแทนครับ คือเราเอา INT เพื่อให้เรา heal หมู่แล้วก็ re SP หมู่แล้วก็ใช้สกิลได้แรงขึ้นครับ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างที่ J up นะครับ อันนี้ก็คือจะอัพเป็นเน้นสาย PVP นะครับ โดย status เนี่ยมันจะเป็น 6 ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นค่า INT โจมตี ป้องกัน เลือด SP แล้วก็ AG โดยเวลาเราดูนะครับ เราดูแค่ตัวแรกพอ เพราะว่าตัวที่ 2 กับตัวที่3เนี่ยมันจะมาจากการกินยาแล้วก็ใส่อุปกรณ์ของเรา ก็อย่างเนี้ยครับจะอัพเลือดไป 100 อัพ Defense มา 56 อัพ SP มา 10 แล้วก็ AG อีก 30 ครับ AG นี่คือมากน้อยจริงๆก็แล้วแต่ว่าเราใช้ขุนพลตัวไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ แต่ว่าจริงๆเราสามารถอัพได้ตามที่เราเห็นว่าสมควรเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพคล้ายๆกับที่ J อัพอยู่ก็ได้ ถัดมานะครับในส่วนของสกิล เดี๋ยวขออธิบายเรื่องการอัพสกิลคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่น คือเกมนี้เนี่ยพวกสกิลที่เรากะว่าจะไม่ใช้แน่ๆ หรือว่าพวกสกิลทางผ่านเงี้ยครับ เราอัพทิ้งไว้แค่เลเวล1ก็พอ แล้วก็สกิลของธาตุอื่นเนี่ยครับ จริงๆเราสามารถอัพได้แต่ว่ามันจะใช้แต้มเป็น2เท่า ดังนั้นส่วนมากเขาคือจะเน้นเก็บสกิลสำคัญๆของธาตุตัวเองให้ครบก่อน เสร็จแล้วพอเลเวลสูงๆค่อยไปเก็บสกิลของธาตุอื่นนะครับ โดยของธาตุน้ำสายซัพนะครับจะมีสกิล key อยู่4สกิลครับ เป็นสกิลที่เจวงกลมสีแดงไว้ให้ คือมันจะมี heal หมู่ชุบชีวิต เติม SP หมู่ แล้วก็แก้สถานะผิดปกติครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูสกิล key นะครับ อยากให้ดูสกิลเก็บเลเวลในช่วงแรกก่อน ก็คือถ้าเกิดเล่นแบบโซโล่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆกับดาบน้ำแข็ง อันนี้จะเป็นสกิลโจมตีสายเวทเป้าเดี่ยวที่ combo ได้ครับ ก็คือตัวเราเนี่ยใช้สกิลนี้แล้วขุนพลเราจะใช้แบบพวกสกิลสายตีอะไรก็ว่าไป หรือว่าถ้าเกิดใครกะเล่น2จอเป็นปาร์ตี้นะครับเขาก็จะใช้สกิลนี้กัน ตัวนี้นะครับธนูไฟ มันจะเป็นสกิลสายเวทโดนทีละ3เป้าแล้วก็ combo ได้ด้วยครับ ซึ่งก็ดีตรงที่มันใช้ point ไม่ค่อยเยอะครับเนี่ยครับ2บวก8เป็น10แต้ม เสร็จแล้วกลับไปที่ธาตุน้ำของเรา ก็เดี๋ยวเวลาอัพนะครับ อัพไล่ตามนี้เลย เนี่ยครับเริ่มจากอันนี้แล้วก็ไล่ลงมาทางขวาล่าง มาอยู่ที่สกิลนี้ก่อนนะครับสกิลแรก อันนี้จะเป็นสกิล heal หมู่ครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้องอัพให้เต็มเพราะว่าจะได้ heal โดนทุกตัวในทีม เสร็จแล้วก็อัพสกิลข้างๆต่อนะครับ อันนี้จะเป็นชุบชีวิต แน่นอนว่าอัพให้เต็มเหมือนกันเพราะว่าชุบชีวิตมาเสร็จเนี่ยจะได้เลือดเต็มทันที เสร็จแล้วแยกมาทางขวาต่อนะครับ ก็คือจะเป็นสกิลนี้ อันนี้จะเป็นฟื้น SP หมู่ครับ ก็คืออัพให้เต็มเหมือนกัน แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับสกิลสุดท้าย อันนี้จะเป็นการแก้สถานะผิดปกติครับ แต่ว่านี่ต้องหมายเหตุนิดนึงนะครับว่ามันจะไม่ได้แก้เฉพาะสถานะที่ไม่ดีนะครับ คือสมมุติถ้าเกิดเพื่อนเราใส่ buff โล่อยู่เนี่ย แล้วเราไปใช้สกิลนี้ใส่ไอตัวโล่นั้นก็หายเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเกิดอัพพวก key skill เสร็จแล้วที่เหลือก็คือจะเป็นสกิลทางเลือกของเราแล้วครับ สกิลแรกที่จะแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ครับที่เป็นรูปน้ำแข็ง อันนี้มันจะเป็น skill จับครับ ถ้าเกิดเทียบกับเกมอื่นง่ายๆก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับโดนแช่แข็งเนี่ยครับ ตัวที่โดนแช่แข็งก็คือจะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็อันนี้มันจะดีตรงที่ถ้าเกิดเทียบกับ skill จับธาตุอื่นเนี่ยครับ อันนี้มันก็จะจับนานกว่าด้วย ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ที่อยู่ล่างสุดเลย ปกติถ้าเกิดเราเล่นสายน้ำไว PVP เงี้ยครับ เขาก็จะมาเก็บ skill นี้กันเป็น skill แรก เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครจะไม่อัพ skill นี้ก็คือจะไปอัพ skill ของธาตุดินแทน มันก็จะมี 2 ตัวนี้ครับที่น่าสนใจ อันนึงจะเป็นรูปคล้ายๆกับยันบนพื้น กับอีกอันนึงจะเป็นรูปคล้ายๆกับแผ่นเหล็ก ไอตัวยันบนพื้นเนี่ยครับ มันจะเรียกว่า skill ม่านคุ้มกัน ก็คือจะเป็นการกางโล่ให้ตัวละครหนึ่ง ตัวละครที่อยู่ในโล่ตัวนั้นจะโดน damage เป็นศูนย์ตลอดเลยนะครับ skill นี้จำเป็นมากๆสำหรับเวลาผ่านด่านหรือว่าผ่าน quest ส่วนในตัวแผ่นเหล็กนะครับ อันนี้จะเป็นกระจกครับ มันจะเป็นโล่เหมือนตะกี้แต่ว่ามันจะไม่ได้กัน damage อย่างเดียว มันจะสะท้อน damage ใส่ตัวที่ตีมากลับไปด้วยครับ ซึ่งก็ใช้งานต่างกัน ถ้าอย่างกระจกเนี่ยครับเทียบกับไอตัวม่านตะกี้มันจะดีกว่าตอน PVP แต่ว่าตอนไปทำ quest เนี่ยครับไอตัวม่านจะดีกว่า เพราะว่าไอตัวม่านเนี่ยครับมันจะอยู่เป็น turn เจจำไม่ได้ว่า3 turn หรือว่า5 turn นะครับ ก็คือในระยะเวลา 3 หรือ 5 turn เนี่ยเราโดนตีกี่ทีก็ได้ครับ แต่ว่าไอตัวกระจกเนี่ยรู้สึกว่าจะกัน damage ได้แค่ 5 ที คือหมายถึงว่าถ้าเกิด turn แรกเราโดนรุมตี 5 ทีเงี้ยครับกระจกก็หายแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องขุนพลกันต่อ เดี๋ยวก่อนจะไปดูเรื่องขุนพลนะครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นี้นิดนึง ชื่อว่าเว็บไซต์ TS Fan Club นะครับ มันก็จะเป็นเว็บรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ TS Online มีแบบว่าข้อมูลขุนพล ข้อมูลที่เก็บเลเวล หรือว่าข้อมูล skill ก็มีครับ อย่างอันนี้จะอยู่ในหน้าทดลองอัพ skill ครับ ก็คือเราสามารถกดดูได้ว่าถ้าเกิดอัพ skill ประมาณนี้มันจะใช้ point ประมาณไหน เดี๋ยวกดของน้ำ heal ให้ดูแล้วกันครับ สมมุติอัพ skill นี้ก่อน แล้วก็ skill เก็บเลเวลไว้เลเวล1นะครับ เนี่ยใช้ point รวม 4 แต้ม กำแพงน้ำแข็ง heal heal แล้วก็ heal หมู่เต็ม แล้วก็ชุบชีวิตเต็ม แล้วก็ฟื้น SP เต็ม แล้วก็สลายสภาวะเลเวล1ก็ถ้าเกิดสมมติอัพแค่นี้ก็คือจะใช้ point 99 แต้มนะครับ มันก็จะบอกเลยว่าเราอัพอะไรบ้าง ใช้แต้มเรียนเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปอัพธาตุดินต่อนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันว่าจะโชว์หมดเลย เนี่ยครับ ถ้าเกิดจะเอาม่านคุ้มกันของธาตุดินเต็มก็คือต้องใช้ point 170 แต้มเลย ซึ่งถือว่าก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดมานะครับ ส่วนสุดท้ายเรื่องของขุนพล เรื่องนี้จริงๆในช่องมีทำคลิปไว้แล้วครับ ชื่อว่า 5 หลักสำคัญในการเลือกขุนพล อันนั้นก็คือจะเป็นแบบลงรายละเอียดเลยครับ ว่าถ้าเกิดเราจะเลือกขุนพลให้เหมาะกับสายเราเนี่ยต้องดูจากอะไรบ้าง ยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็ลองดูตัวนั้นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบเฉพาะเจาะจงของสายน้ำซับเลยเนี่ย ก็อยากจะเชียร์ให้หาขุนพลตัวที่เก็บเลเวลง่ายๆครับ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ย damage น้อยอยู่แล้วเก็บเลเวลยากอยู่แล้ว ได้ขุนพลที่เก็บเลเวลง่ายมันก็จะพอช่วยได้ครับ โดยเก็บเลเวลง่ายในที่นี้นะครับก็คือ มีแบบ damage แรง skill combo ได้ไวไม่สูงเกินไปแล้วก็ตรงธาตุของเราครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้หมายถึงว่าเก็บเลเวลแบบเดี่ยวนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นเป็นตี้มีเพื่อนหรือว่ามีอีกจอหนึ่งที่คอยดึงเลเวลให้อยู่แล้วเนี่ย เคสนั้นก็ไม่เป็นไรครับใช้ตามใจเราได้เลย โดยนี้จะยกตัวอย่างขุนพลที่เป็นขุนพลที่เก่งแต่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับสายเรามา 3 ตัวนะครับตามบนจอ ตัวแรกไทสื่อฉือหรือว่าไทสู่จู้ อันนี้ก็เป็นขุนพลธาตุน้ำสายตีตัว top ตัวหนึ่งเลยครับ แต่ว่าสายเราจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่าดูค่า AGI มันสิครับ ถือว่าค่อนข้างสูงเลยตัวเราจะปรับไวตามมันได้ยากนิดนึงนะครับ ถัดมาตัวที่ 2 จางหง อันนี้ก็เป็นขุนธาตุน้ำ PVP ตัวท็อปตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราเก็บเลเวลคนเดียวเนี่ยมันจะเก็บเลเวลยากมากครับ เพราะว่าจางหงเนี่ยมันจะไม่มี skill combo แล้วก็สุดท้ายนะครับกวนอู ตัวนี้ตรงสเปคเราทุกอย่างเลยครับ damage แรงด้วยไวไม่สูงด้วยแล้วก็ skill combo ได้ด้วย แต่ว่าติดอย่างเดียวมันก็คือจะเป็นธาตุลมครับ ธาตุลมเนี่ยถือว่าไม่โอเคมากสำหรับสายน้ำอย่างเรา เพราะว่ามันเป็นธาตุตรงข้ามพอดีครับ สมมุติเราใช้กวนอูนะครับ แล้วเราเป็นธาตุน้ำเราอยากไปตีตัวไฟจะได้ตีแรงๆ กลายเป็นว่าตัวธาตุไฟเนี่ยมันดันไปชนะธาตุกวนอูเราครับ หรือว่าถ้าเราอยากให้กวนอูตีแรงๆเนี่ย เราไปเก็บเวลกับมอนธาตุดิน มอนธาตุดินตัวนั้นมันก็ดันมาชนะธาตุน้ำของเราอีกครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับธาตุน้ำสายซับหรือว่าน้ำฮิว ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับ TS มือถือก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้ตัว YouTube นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม